วันนี้นะครับจะมาสอนซื้อ point นะครับสำหรับใช้ในเว็บของ FANZA นะครับ หลายคนบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยที่เป็น Visa หรือ Mastercard ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย แต่จริงๆเรามีวิธีการซื้ออย่างคือผ่าน Paypal นะครับ ซึ่งการจะผ่าน Paypal เนี่ยแน่นอนบัญชี Paypal อันนี้ต้องมีก่อน ถ้าไม่รู้วิธีก็ไปดูวิธีการสมัคร Paypal เอา search เอาในช่องอื่นนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสอนให้ซื้อ point ของเว็บ FANZA ผ่าน Paypal นะครับ เริ่มแรกเราไปที่เว็บ DMM กันก่อนนะครับ คือ dmm.co.jp นะครับ หน้าแรกไปครับ เมื่อเข้าไปเรียบร้อยครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เข้า Account เราบัญชีเรา อันนี้คือข้อมูลของบัญชีนะครับ อันนี้คือผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะ ไปที่ตรงค่าจุดเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าใครเปิดมันจะมีค่าจุดนะครับ มันจะบอกว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ อันนี้คือเป็นการซื้อด้วยบัตรเครดิต ถ้าทุกคนมาทุกคนจะมาเข้าหน้านี้ใช่ไหม ซึ่งมันมีวิธีการไปที่เราไปสำหรับประชาชนทั่วไปดีกว่า คือ point เนี่ยของเว็บ DMM ปกติกับ FANZA มันใช้ด้วยกันได้นะครับ สังเกตดูมันจะมี point ที่ของผมเนี่ยมีใน FANZA ก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันเห็นไหม คือ point มันโอนไปโอนมาได้ปกติไม่มีอะไร เราก็มาดูวิธีการซื้อนะครับ ก็คือเข้ามาที่หน้า dmm.com นะครับ แล้วก็ไปข้อมูลบัญชี DMM นะครับ แล้วก็จะดูมันจะมีจุด DMM คลิกเข้าไปนะคราวนี้มันก็จะมีหน้านี้ ซึ่งหน้านี้เนี่ยมันก็จะบอกวิธีการชำระเงินนะ ถ้าจำไม่ผิด อยู่ไหน นี่ไล่มาล่างจนเจอคำว่าจุดชาร์จ เลือกจุดชาร์จ พอเลือกจุดชาร์จปุ๊บนี่มันจะเจออันนี้ Paypal Amazon Pal ซึ่งเราจะผ่าน Paypal ใช่ไหม เราก็จิ้มที่ Paypal เราจะซื้อเท่าไหร่ดี Paypal สมมุติว่าซื้อ 500 แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีโบนัสอะไรใดๆให้เลยนะครับ ญี่ปุ่นนี่มันญี่ปุ่นจริงๆเลือกจำนวนเราเลือก 500ก็เรียกว่าเข้าสู่ระบบด้วย Paypal อัตโนมัติครั้งต่อไป กด Paypal เลย มันก็จะไปลิงก์กับบัญชี Paypal ถ้าเราสมมติว่าเรามีบัญชีเรียบร้อยแล้วเติมเงินเข้านั้นเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง Paypal เนี่ยเราสามารถเติมเงินผ่านบัตรเครดิตได้ ตอนนี้มันก็จะเข้าบัญชีเราให้เราใส่รหัส1ครั้งนะครับ เข้าสู่ระบบ คราวนี้เราก็เชื่อมต่อ Paypal เรียบร้อย มันก็จะถามว่า Paypal เรามีบัตรไหม ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเรามีเนี่ย ก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ของผมก่อนแล้วกันเนาะนี่คือผมใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ กด Submit เรียบร้อย มันก็จะมาถามในหน้านี้ว่าที่เมื่อกี้คุณซื้อเนี่ยผ่านจะใช้ผ่านบัตรวีซ่าอันนี้ใช่ไหม แต่จริงๆอันนี้คือมันจะต่อ 2 ต่อนะครับ ก็คือต่อแรกก็คือจากเว็บเนี่ย Paypal ต่อที่เว็บ แล้วก็ บัตรเครดิตทั่วไปธรรมดาของเราเนี่ยของไทยอ่ะ Visa Mastercard JCB อะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต่อ Paypal ได้นะครับ จริงๆแล้วว่าผมมีเงินเหลือใน Paypal นะ ผมว่าจะใช้ Paypal ในการซื้ออ่ะเนี่ยยอดมาทั้งหมด 135 บาทผมตั้งเป็นวิธีหลักแล้วกัน แล้วก็กดยอมรับชำระเงิน แต่ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้มีเงินใน Paypal นะครับ ก็เมื่อกี้ใช้วิธีการคือใช้บัตรเครดิตนั่นแหละกด เรียบร้อย แต้มก็เข้ามาที่บัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็เพียงเท่านี้ครับ คราวนี้เราจะกลับมาดูหน้าที่ FANZA ไหมเดี๋ยวดูหน้าที่ FANZA นะครับ ก็คือ dmm.co.jp นี่ เข้าไปดูหน้า FANZA ผมก็คือ ตอนนี้เห็นไหม point เมื่อกี้ที่เติมไป คราวนี้จะซื้อหนังซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยนะครับ ก็ชำระผ่าน point นี่แหละ ไม่ต้องไปผ่านบัตรเครดิตเอา